คำว่า เจ๊ก มาจากไหน คนจีนในไทย จีนแผ่นดินใหญ่ จีนไต้หวัน ล้วนไม่รู้จักคำนี้ ทั่วโลกไม่มีใครรู้จักคำว่า เจ๊ก แม้แต่คนจีนในเมืองไทยและคนจีนบนผืนแผ่นดินใหญ่หรือชาวจีนไต้หวันต่างไม่รู้จักคำว่าเจ๊ก ซึ่งคนไทยเรียกคนจีนเป็นสรรพนามแทนที่จะเรียกว่าคนจีน แต่ใช้คำว่า เจ๊ก แทน คำนี้มาจากไหนอย่างไร เจ๊ก คำนี้คนไทยและคนไทยเชื้อสายจีนรู้จักมานาน คาดว่าประมาณ 100 ปี เป็นคำเรียกของคนไทยเรียกคนที่มีสัญชาติจีน เชื้อชาติจีนเป็น เจ๊ก เฉพาะในเมืองไทยเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นจีนแต้จิ๋ว กวางตุ้ง แคะไหหลำ หรือฮกเกี้ยนถูกเรียกเป็น เจ๊ก ทั้งสิ้น ดังได้กล่าวมาแล้วว่าคนจีนที่อพยพมาเมืองไทยเป็นคนยากจน เป็นชาวนา ไม่มีการศึกษา ขนบธรรมเนียมไม่นุ่มนวลเหมือนคนไทย จึงมองว่าคนจีนเป็นคนไม่มีกิริยามารยาท พูดจาโฮกฮาก คนไทยถือว่าไม่มีสมบัติผู้ดี นึกจะถ่มน้ำลายหรือขากเสลดก็จะขากถุยลงบนพื้นบ้าน ไม่ว่าเป็นปูนซีเมนต์หรือพื้นดิน ทำให้สกปรกน่าสะอิดสะเอียน เวลารับประทานอาหารด้วยตะเกียบก็พูยอเอาเอา มูมมามซีดซีดซาดอมยมกตลอดเวลา เป็นที่น่ารังเกียจสำหรับคนไทย กรรมกรจีนเมื่อรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่จะตั้งเป็นก๊วนอันธพาลขึ้น สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพตรัสถึงสมาคมอั้งยี่ไว้ว่า สมาคมลับของชาวจีนซึ่งเรียกว่า อั้งยี่ หรือ ตู้เหี่ยยอ ความจริงควรเป็น ตู้เฮีย มากกว่า ไม่เพียงเท่านั้นชาวจีนเป็นจำนวนมากติดฝิ่น อันเป็นพฤติกรรมร้ายๆ ของคนจีนทั้งสิ้น จีนแต้จิ๋วเรียกน้องของพ่อว่า อาเจก หรือ เจ๊กเจก แปลว่า อา หรือ อา บางทีก็ใช้เรียกชื่อคนที่ไม่รู้จักชื่อหรือคนที่นับถือกันว่า อาเจก เป็นเสมือนสรรพนามของคนคนนั้น คนไทยได้ยินเสียงคนจีนแต้จิ๋วเรียกน้องของพ่อว่า อาเจก ก็เรียกตามต่อ เมื่อเห็นความประพฤติปฏิบัติในทางไม่ดี ไม่มีกิริยามารยาท สร้างพฤติกรรมเป็นนักเลงโต อั้งยี่ ทำให้เกิดความไม่พอใจ จึงแทนที่จะเรียกว่า อาเจก กลับเรียกเป็นว่า ไอ้เจ๊ก ด้วยความโมโหโทโส คำคำนี้จึงกลายเป็นคำที่ดูถูกดูแคลนคนจีนไปโดยปริยาย คนจีนเมื่อถูกคนไทยเรียกว่า ไอ้เจ๊ก ก็หาได้ต่อล้อต่อเถียงอะไรไม่ เขาอาจจะไม่เข้าใจคำว่า ไอ้เจ๊ก มีความลึกซึ้งแค่ไหนเพียงใด คิดว่าคนไทยเรียกเขาว่าอาเจกกระมัง แต่ไงเรียกว่า ไอ้เจ๊ก ไปคงเรียกเพี้ยนไปเอง ไม่เป็นไร ใครเรียก เจ๊ก หรือ ไอ้เจ๊ก ก่อนไม่สามารถสืบทราบได้ คาดว่าคงมาจากจุดใหญ่ในกรุงเทพมหานคร เพราะคนจีนแต้จิ๋วอยู่ในกรุงเทพมหานครมาก มีพฤติกรรมเป็นนักเลงโต ตั้งสมาคมลับ อั้งยี่ แล้วคำนี้กระจายไปทั่วประเทศ ถ้าพูดกันตามความรู้สึกของคนไทยแล้วมีความลึกซึ้งว่าเป็นคำเรียกชนิดจิกหัวกบาลเรียกกันทีเดียว แพร่หลายในหมู่สามัญชนทั่วไป ทั้งผู้มีการศึกษาและมีการศึกษาต่ำเรียกตามกันไป ส่วนคนจีนแต้จิ๋วเขาเรียกตัวของเขาเองว่า ตึ้งนางอหรือ ตึ้งสัวนางอเขาไม่รู้ความหมายของคำว่า เจ๊ก หรือ ไอ้เจ๊ก แต่พออามาถึงหลานจีนซึ่งมีการศึกษารู้ซึ้งถึงคำว่าเจ๊กและไอ้เจ๊กดีว่าเป็นคำพูดในเชิงดูถูกดูหมิ่นดูแคลนคนที่ซมซานหนีร้อนมาพึ่งเย็น